สวัสดีครับยามเช้านะครับ ก็ เอาเรือลงมานะครับ นั่งตีน้ำไม่เลิกหรอกครับ แต่ว่าขี้เกียจแฉะนะครับมันคัน จะลงมาตีน้ำตื้นๆเท่าหัวเข่านะครับ จะผูกเรือตีตรงนู้นนะครับ ใช้ดวงเบ็ดยาวนะครับปราบปลากัดไล่นะครับเพราะปลาหน้านี้ มันจะ <coughs> ค่อนข้างที่จะชาร์จยากนะครับ เต็มที่คือกัดไล่นะครับผมนะกัดจบจบจบไม่ตั้งใจกัดนะครับ แต่เมื่อ เราใช้ดงเบ็ดนะฮะยาวนะครับ มันก็จะปราบได้นะครับเวลาเขากัดไล่ก็พลาดโดนฮะบางทีเขากัดไม่ถึงเราก็ตีกวนกวนกวนจนเขากัดนะครับผมนะฮะ ก็มาติดตามชมครับผมว่า จะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวผูกเรือตีกันเลย เรียบร้อยครับ เบ็ดยาวนะครับปราบปลากัดไล่นะครับ ใหญ่ ใหญ่ครับ เอาเลย ฝากไปด้วยนะครับดวงเบ็ดยาวนะครับน้องๆได้ทำใช้กันนะครับ เรียบร้อยครับ เบ็ดยาวนะครับปราบปลากัดไล่นะครับ ใหญ่ ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ เบ็ดยาวนะครับปราบปลากัดไล่นะครับ ใหญ่ ใหญ่ครับ ครับก็ รีวิวนะครับเห็นชัดหรือเปล่าเนาะโอเค เดี๋ยวโอเคครับ ก็ดวงเบ็ดยาวนะครับถ้าเป็น ดวงเบ็ดตามร้านค้านะครับก็จะเป็นดวงเบ็ดสั่งเขาได้นะครับเอาดวงเบ็ดตกปลาช่อนยาวนะครับแล้วแต่เราจะใช้กี่โอนะครับ ก็แล้วแต่เลือกขนาดนะครับผมแต่ปลาหน้านี้มันจะเป็นปลาช่อนรุ่น ตั้งแต่รุ่น ปลายด้ามเบ็ดนะครับผมคันเบ็ดนะครับปลายตรงที่จับคันเบ็ดนะครับประมาณนั้นจนถึง เท่าข้อมือนะครับเพราะเป็นปลาเพิ่งลงจากนานะครับเราก็ใช้ประมาณสัก1โอหรือ2โอกำลังดีนะครับผมนะฮะ ส่วนใครจะใช้เบอร์เป็นเบอร์เบ็ดเดี่ยวนะครับผมชอบลุยนะครับแล้วก็แถวบ้านผมก็สูบเยอะนะครับกระสูบก็จะชาร์จด้วยนะครับผมจะใช้เบ็ดเดี่ยวนะครับแล้วต่อแกนออกมานะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะดูวิธีต่อแกนก็ลงไปดูคลิปด้านล่างนะครับผมนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับผมนะฮะก็หน้าหนาวเนี่ยปลาไม่ค่อยอยากขยับตัวทำไมถึงต้องใช้เบ็ดยาวเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ปลาเขาจะไม่ค่อยขยับตัวนะครับผมถ้าเป็นการกัดก็คือกัดห่างๆฮะกัดแค่ขู่เอาพื้นที่นะครับเขาจะห่วงที่นะครับเวลาเราตีอย่าเสียงดังเข้าไปกวนนะครับ เขาไม่ชอบอะไรที่มันเสียงดังหนวกหูนะครับเขาก็จะรำคาญนะครับก็จะกัดไล่นะครับแต่ไม่เอานะครับ พอเราใช้เบ็ดยาวเนี่ยเวลาเขากัดจุบจุบจุบนะพลาดโดนนะก็เสร็จเรานะครับพอใช้เบ็ดยาวนะติดลึกด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะน้องๆ ที่ตกปลาใหม่นะครับผมนะฮะส่วนที่คนเก่งแล้วจะใช้เทคนิคไหนก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะนี่ก็เป็นแนะนำสำหรับ น้องมือใหม่ที่อยากจะตกปลาในเคล็ดลับดีๆนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ครับผมสำหรับ น้องๆที่ถามมานะครับผมนะว่า ปลาชะโดต้องใส่เบ็ดยาวไหมนะครับผมก็ตอบตรงนี้นะครับว่าชะโดไม่ต้องนะครับ ให้ใช้ใหญ่เขาว่าไว้นะชะโดนะให้ใช้ลงเบ็ดใหญ่เขาว่าไว้นะครับผมนะเพราะว่าปากปลาชะโดนะครับเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับเขากัดเลยตลอดนะครับปากปลาชะโดนี่กัดเลยตลอดนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยกดติดตาม subscribe ให้ด้วยครับผมนะฮะต้องไปขายของรอบบ่ายแล้วนะครับวันนี้นะฮะ